ติดแบนติดแบนครับ ผมไปเอา
ไปเอาอะไรเบอ
นี่เก่งเท่าไหร่
ผมยาวแล้วผมยาวแล้ว สวัสดีครับ
เธออ่านเฟซนี้ก่อนน่าจะอ่านแล้วล่ะแต่ต้องอ่านเซตนี้เนาะ
เอออ่านมาหน่อยหนึ่งถ่ายรูปอยู่คนเดียว โอ้โหเหรอมีเฟซบุ๊ก
สวัสดีครับทุกคน
โอ้ number one ในใจ
วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ
ใจพี่เอ็น
วันนี้เราพาพี่บิลลี่ กับชานมของเขามาด้วยนะครับ
หวายแพ้
เธอวันนี้แก้วใหญ่จังเลยอะฮะ
สวัสดีทุกคนฮะ
นี่เป็นการกระดกกินนะฮะ สวัสดีครับพี่บิลลี่สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ดิมันแสงอาทิตย์
อันยองสิ ยัง เชิญครับ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญอยู่ด้วยกันหนึ่งท่านนะครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ อากาศสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างครับขอถามไถ่สารทุกอ่ะงั้นเราเริ่มกันก่อน
เฟรมมันแคบครับทุกคน
เฟรมแคบก็กล้องมันเล็กไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทักทายพี่
โอ้แสงอาทิตย์จริงๆว่ะ
หมายถึงว่าไฟข้างนอกใช่ไหม
หัวพี่เนี่ย
ไม่คิดไปเอง
สวัสดีครับทุกคน
โห ละลายปะช็อตเนี้ยละลายแล้ว
แสงอาทิตย์ เฮ้ย
เป็นไงกันบ้างครับเป็นไงกันบ้าง ใช่วันนี้ป๊ามาครับ
คิดถึงจังเลย
ขอบคุณครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนฮะ
ทุกคนอ๋อโอ้โห
ไม่ต้องบอกแล้วว่าบอกบ่อยแล้ว
สวัสดีครับ ถึงบ้านกันยังครับ4 ทุ่มแล้วผมว่าถึงกันแล้วล่ะ
ถึงไหน ถึงไหนครับทุกคนตอนนี้ฝนตกอยู่ใช่ไหม
วันนี้ฝนตกหนักมากใช่ไหมวันนี้หนักหนักแบบหนักแบบ ฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มหมอกอย่างนี้
เฮ้ยเพลงนั้นมาเลยเหรอ่ะ เฮ้ย
มันเหงาทุกที
มันเหงา ทุกที
เดี๋ยวลิขสิทธิ์มาเดี๋ยว
ไม่ติดหรอกลองไม่ตรง
ไม่ติดคีย์อยู่แล้ว จะหลับแล้วบางคนจะหลับแล้วนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาไงพรุ่งนี้บางคนมีเรียนแล้วก็ทำงานกันด้วย
นี่ไงพวกเรามาตามสัญญาครับบอกว่าวันนี้มีนัด มาทุกคน นะครับทุกคน พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ยังไงพรุ่งนี้ยังไงพรุ่งนี้ถึงเวลาแล้วนะ
เอ้ย พรุ่งนี้ยังไง
วิพรุ่งนี้คือจริงๆอ่ะผมคือวันหนึ่งอาทิตย์มี7 วันใช่ปะ
ใช่
ผมไม่นับเลย6วันที่เหลือผ
อยู่กับคุณมาแล้ว6 วัน
มอยู่กับพี่ไปแล้ว7 วัน
เฮ้ย
คิดถึงคุณไปแล้ว1 ปี
คิงเหรอ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย ยอมผมยอม
กลับมาเรื่องของวันคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยมี7
เออ
วัน6 วันผมไม่รอเลยผมรอวันเดียว ชงพี่ผมดูมาเลย
เออ
ผมรอวันเดียวพี่ทั้ง6วัน
รอวันเดียวทำไมอ่ะ
รอวันอังคารวันเดียว
ทำไมอ่ะ
คือตอนแรกอะผมว่าใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย7วันไม่ได้สนอะไรแต่ว่า
เออ
คือ
แต่สน
สนใจพี่บิลลี่อย่างเดียวครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคต่อ
มุกผมเดี๋ยวเข้ามา
อ๋อ โอเค
คือก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยทั้ง7วันจันทร์ถึงอาทิตย์คือใช้ชีวิตเรื่อยๆเลยแต่พอวันอังคารอะคือวันนั้นผมก็
เออ
ใช้ชีวิตปกติเลยแหละนั่งดูโอ้ยหมดไหมไข่นุกครึ่งอ๋อได้
เฮ้ยต่อดิแบบว่ากำลังแบบว่าเหมือนดูโชว์อยู่
ใช่ไหมก็วันอังคารเราก็นั่งดูหนังของเราปกติไปก็หาอะไรดูแต่ตอนนั้นผมเปิดไป
แป๊บกด
ที่
พอแป๊บ
อุ้ย
โอ้ยกดพอสร่วงเลย กดพอแป๊บนึงนะ
อ่ะ
กดกอได้ปะ
กอไปข้างหน้าใช่ไหม
กอไปข้างหน้า
กอไปข้างหน้าใช่
ให้แบบว่ามันเข้าเรื่องอ่ะ
ใช่ก็คือ
ปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเลย <laughs> ว่าผมรอวันอังคารอย่างเดียว
ทำไมวันละคำมีอะไร
ก็คือวันอังคารวันนั้นก็นั่งดูหนังเล่นแต่พอ3 ทุ่มผมเปิดไปที่ ASP
มีอะไรวันละคำมีอะไร
เจอ War of Y
โอ้โห
พี่ตอนแรกไม่รู้จักเลยพอดูไป EP 1พี่
ทำไมครับ
วางรีโมทไม่ได้หา EP 2ดู พอ EP 2จบรู้ไหมเป็นไง
ทำไม
EP 3ไม่มีต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
แล้ว ASP ใช้รีโมทยังไงลูก
มี
ผมมีรีโมทคอนโทรลที่เป็นปากกา pencil ไงพี่เวลาจับไง ผมเชิญรีโมทที่เราใช้เป็น pencil ไง
รีโม
รีโมท
ทเรานี่แหละเปิดเปลี่ยนไป
คือด้วยที่บ้านผมถ้าผมกลับบ้านใช่ไหมมันเป็นทีวีมันเป็นสมาร์ททีวีไงเราโหลดแอปมาเราสามารถกดจากรีโมทได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่พอเราดูจากโทรศัพท์เนี่ยก็คือดูได้เหมือนกันในแอปพลิเคชันซึ่งเขาบอกด้วยนะว่าดูฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะ
อืม <laughs>
ดูฟรีทุกเครือ
เหมือนมองส่งว่า <laughs> นี่มองอยู่มันจะส่งมาตอนไหนวะ
แต่จริงๆผมพูดจริงๆว่าพรุ่งนี้3
<laughs> มองอยู่
ทุ่มเรามีนัดกัน
ใช่
แบบ Director Cut แล้วก็แบบ 5 ทุ่มคือเวอร์ชันปกติเขาบอกเวอร์ชัน5
ใช่
ทุ่มนี่คือไม่เหมือนปกติเลยนะคือแบบ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูฟรีทุกเครือข่ายคือเขาบอกใครดูก็ได้ จริงๆ
คู่จิ้นใหม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แหละครับ
เฮ้ย
นี่มีใช่ไหม
มีภาพที่ spoil ออกมาวันก่อนมี
วันเป็นยังไง จับมือไว้เราไปด้วยกัน
นี่ เฮ้ย
แต่
มีแบบนี้ด้วย
ใช่
แล้วมีแบบไหนอีก
ก็มีติดแล้วก็มีช่วยใส่เสื้อมีช่วยใส่เสื้อให้ที่เป็นเสื้อกระดุมผมจำได้
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
แล้วก็เสียงวันนี้มีคลิปเสียงหลุด
เสียงว่า
พี่คูณ
เสียงน้องปั้น พี่คูณเหรอ
หมายถึงพี่คูณเนี่ยหมายถึงบ้านพูดถึงพี่คูณว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ยผมแบบผมว่าผมไม่โอเค
พี่คูณอ๋อ ใน EP 3
ใน EP 3อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าปั้นไม่โอเคกับเรื่องอะไรแบบเอ้ยผมนึกว่าผมขายความสามารถแต่ให้พี่คูณมาขายอะไรเนี่ยส้มตำอะไรเนี่ยผมแบบเอ้ยผมจะขายการแสดง
ฮะ ปั้นขายส้มตำด้วยเหรอ
พี่คูณให้ไปทำอาหารหรือเปล่าทำแบบมันก็เลยงงไง
งั้นเดี๋ยวน็อตขอไปเรียนวิชาตำส้มตำแบบ
ตำส้มตำ
พอละไข่มุกพอชาโนมาออกไปก่อนเดี๋ยวจะตำส้มตำละ
ขายส้มตำแทนแล้ว
ช่วยกันทำมาหากิน
มาหากินนะครับพี่เด่นมาพี่เด่นสวัสดีครับ
อุ้ยครูสวัสดีครับครูวิเวียนนะครับทุกคนคนนี้คือครูวิเวียน
ทุกคนจะเห็นได้นะครับว่าครูวิเวียนเนี่ยคอยเขาเรียกอะไรนะ acting coach บิวอยู่ในเรื่อง
ใช่กัสกับบิวครับ
บอกได้เลย
ในเรื่องคือเราเคยเรียนกับครูวิเวียน เคยเห็น
ในเรื่องเคยเห็นรู้จักครับผมแต่ในชีวิตจริงเนี่ยคือเรียนกับพี่เด่นครับผม
ใช่เคยเห็นรู้จัก ก็คือเรียนกับพี่เด่นเลยครับ ครูพี่เด่นสอนนี่แหละครับผม
ปั้นมากับมือทุกคนครับ น้องปั้นตำเก่งไหมโอ้โหครกแตกครับทุกคน
พี่ไม่หารนะ
พี่ช่วยจ่ายก็พอพี่ไม่ต้องหา
พี่ไม่หารนะ อ๋อพี่จ่ายอย่างเดียวพี่จ่ายอย่างเดียว
พี่จ่ายก็พอ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับโฮลาขอข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าโต๊ะสองเริ่มหิวแล้วฮะ
ข้าวเหนียวแล้วครับ เดี๋ยวผมปั้นให้ครับ
อุ๊ยอันนั้นซูชิ
อ๋อโบราณ
ไม่น่าแก่น่าให้ปั้นเลย
อะไร นี่เดี๋ยวทุกคนอยากเห็นอะไรใน
อันนี้เรา
EP 3ฮะ ทุกคนอยากเห็นอะไรใน EP 3จบยังไงนะ จบโดยที่
หมายถึง EP 2ใช่ไหม
น็อตกับปั้น
นั่งอยู่บนโซฟา
อยู่บนโซฟาปั้นเปิดกำแพงให้น็อตเข้าไป
เปิดกำแพงเข้าไป
ก๊อกก๊อกก๊อก
มีใครอยู่ไหม
ไม่มี
เชิญครับ
เชิญนะครับอุ้ย
อะไรวะพี่
เชิญเข้าไปเลยเหรอ
งง
เชิญเข้าห้อง701มั้ยเนี่ย
ก็เพราะว่าเป็นน็อตเคาะไงปั้นก็เลยบอกเชิญครับเพราะไม่งั้นก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะ
โอ้ แล้วถ้าคุณพัดมาคอ
คุณพัดอันนั้นน่ากลัวอะไรของพี่ อาจจะยื่นบทมาไงซีซั่นต่อไป
เอ้ย ตาเหล่นะเราอะ
ยื่นบทซีซั่นต่อไปไหมเล่น
ตาเหล่นะ อ๋อแล้
คุณแก้มแดงนะพูดไปแก้มแดงไปนะ
ว คุณพัดครับแล้วค่าตัว น็อต
น็อตพูดแทนพี่แคนดี้แล้ว
ใช่น็อตพูดแทนพี่แคนดี้ งงเลย
แต่สนุกคือถ่ายแต่ละฉากอะแล้วยิ่งแต่โลที่ผมอะรู้สึกว่าแต่เราถ่ายบ่อยที่สุดน่าจะเป็นโลตึกร้างใช่ไหมพี่ คิดว่าน่าใช่ตึกร้าง
ใช่ใช่ตึกร้างเพราะว่าเราถ่ายมาเฟียเบบี้
ถ้าใครแบบอยากไปตามรอยซีรีส์ ก็ไปได้นะทุกคนแบบ
อย่าไป
ไม่
<laughs> อย่าไปคนเดียวอย่าไปเลย
ทุกคนก็คือพี่ชีวินเคยเล่าไว้แล้วที่มีคนโดนผีหลอกเหมือนกันตอนท้ายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราสู่ก่อนฟังอันนี้พี่ยังไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมมีก็พี่จิมมี่ที่เป็นทีมกล้องอ่ะคือตอนนั้นที่เราถ่าย
เดี๋ยว ไม่รู้ เข้าสู่รายการวีคที่แล้วแล้วนะเข้าสู่รายการอะไรนะ เรื่องผี
เรื่องผีมีอยู่ว่า จริงๆก็คือ
อ่า
ตอนนั้นอ่ะที่เราถ่ายด้วยกันนั่นแหละเป็นซีนดาดฟ้าที่พี่จำตรงสระว่ายน้ำตรงที่มันเป็น
อ่า
สระว่ายน้ำเปิดตรงชั้น2อ่ะ
อืม
แล้วที่เราต้องเดินเข้าไปข้างในที่เราถ่าย trailer กันด้านในอ่ะ
อืม
วันนั้นอ่ะพี่จิมมี่ถ่ายเราอยู่เป็นวัน trailer เลยแล้วเราถ่ายกันถึงประมาณ
อืม
3-4 ทุ่มกว่าแต่ช่วง 3 ทุ่มกว่าครับที่ผมต้องลงมาเปลี่ยนชุดแล้วพี่ยืนรออยู่ข้างบน
อืม อืม
ผมก็ลงมากับวันนั้นก็มีพี่ผู้ช่วยผู้จัดการอยู่แล้วก็มีพี่จิมมี่เนี่ยแหละแล้วก็พี่ชีเดินมาด้วยกัน
อืม อืม
จังหวะนั้นอะที่ผมเดินมากับผู้ช่วยก่อนแล้วผมก็กำลังลงไปเพราะว่าเราต้องไปเปลี่ยนรองเท้ากับชุด
อืม
เสร็จปุ๊บก็มีพี่คนนึงวิ่งตามมาจากข้างหลังแล้วพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยระวังโดนผีหลอกนะเป็นการแซวกันยังแซวกันอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ก็มายืนรอลิฟต์
อ่า
ตรงชั้น2เพราะว่าปกติถ้าเราลงกันแล้วก็จะกดลิฟต์ลงกัน
อ่า
ซึ่งพี่เขาก็เลยชวนเฮ้ยงั้นเดินลงบันไดดีกว่าพอลิฟต์ตอนนั้นนะก็คือมีทีมผู้ช่วยเขารอลงลิฟต์ด้วยเหมือนกันแล้วก็เลยแบบโอเคงั้นลงบันไดแทนก็เปิดไฟฉายแล้วเดินลงไปแล้วก็พูดคุยกันเล่นๆว่าโหถ้ามืดขนาดนี้เดินคนเดียวไม่เดินนะเผลอๆโดนผีหลอกเสร็จปุ๊บ
อืม อืม อืม
คนที่เดินมาก็บอกว่าเอ้าก็โดนหลอกไปแล้วไงผมก็ผู้ช่วยก็หันมาแล้ว ฮะโดนหลอกใครใครโดนอะไรยังไงอ่ะเอ้าไม่รู้หรอก็ที่พี่ชีก็คือพี่ชีก็พูดเล่นๆอ่ะระวังโดนหลอกนะระวังโดนผีหลอกนะให้ไหว้ด้วยอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็คือเขาก็บอกมาว่าพี่ทีมกล้องอ่ะโดนหลอกไปแล้วบอกว่าเห็นคนเดินมาที่ชั้นสองคือเขาเหมือนเขายืนดูดบุหรี่กันอยู่ ตรงที่เป็นอีกชั้นหนึ่งตรงด้านขวาของสระว่ายน้ำแล้วเขาก็นึกว่าเพื่อนเขาเดินมาเขาก็เรียกเขาเรียกเสร็จแล้วเขาก็เห็นเพื่อนไม่เดินมาเขาเลยเดินไปหาพอพี่เขาเดินไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
อ่า อ่า
แล้ว พี่จังหวะนั้นผมลงบันไดแล้วเปิดแฟลชแล้วไปกับพี่ผู้ช่วยแล้วไปที่แต่งตัวแล้วคือขึ้นลิฟต์กันอย่างเดียวเลยไม่เดินแยกแล้ว
เฮ้ย แล้วพี่ไปไหนอะ
จริงๆแล้วพี่จิมมี่ก็เลยแบบ
มาถึงพี่อะไปไหน
อันนั้นพี่รออยู่ในเซตไงที่พี่รอถ่ายต่อ
ถ่ายซีนไหนอะ
ที่เราถ่ายซีนที่พี่ถอดเสื้อแล้วก็มีผ้าคาดเอวตรงเนี้ยครับแล้วผม
ว่าทำไมจำแม่นนะเราอะ
แล้ว พี่ก็โดนละ
อุ้ย
ใช่มัน
แล้วไม่ทำไมไม่เล่าให้ฟังเลยอะ
น่ากลัวมันน่ากลัวมากผมเพิ่งนึกได้พอดีเลยว่าอ๋อตอนที่เราไปตึกร้างก็มีเพราะว่าเรามีแต่พูดแซวๆกันใช่ไหมล่ะว่าแบบ
อ๋อ
โอ้โหทุกคน
นี่ดีนะถ้าเซ็งเรา
ตั้งแต่ตอนนั้นก็
แล้วตอนนั้นนะคือ
<laughs> ไม่ถ่ายแล้ว
น็อตก็คงไม่เดินกลางในตึกร้านอย่างนั้นนะเพราะว่า in character น็อตเดินแบบนี้เลยน็อตเดินกลางแบบว่าน็อตมีรอยสักด้วยน็อตเท่
นอนก็เจ็บเจ็บแล้ว เดี๋ยวก็จะมีพี่วิลลี่ตีด้วยไหม
ฮะ
ผีผีแล้วบางผีนอนบอกไม่เป็นไรนอนบอกไม่เป็นไรผี
แต่ว่าถ้าเราเรื่องเนี้ยน็อตไม่อยู่แล้วพี่วิลลี่ไปแล้ว
พี่วิลลี่ไปด้วย
โอ้แล้วครับ
เออ
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
เขาบอกว่า <laughs> ขี้กลัว
ใครกลัวเขาไม่มีฮะ
เขาบอกว่าปลาขี้กลัวครับ
ไม่มีกลัวตกใจฮะตกใจ
แต่น่ากลัวมากตอนนั้นนะผมบอกแล้วว่าทุกเรื่องราวที่เราผ่านเนี่ยตอนนั้นมันไม่ตลกแต่พอมาเล่ามันสนุก
อืม
จริง
เฮ้ยแต่ว่าในตึกร้างในตึกร้างยังมีอีกซีนหนึ่ง ยังมีซีนหนึ่งที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา
ตรงโซฟาไหมตรงเก้าอี้ปะ
เฮ้ย
ทีนั้นก็เดือดมาก
ไม่ใช่ตรงกระจก
อีกเหรอ อ่ะตรงกระจก
มีกระจกด้วย
ก็
ตรงกระจกใส ที่แบบว่ามีพี่ตีด้วยพี่ตี
ที่เป็นกระจกแผ่นใหญ่กระจกแผ่นใหญ่ทุกคนจำกระจกแผ่นใหญ่ในซีนไว้ให้ดีๆนะฮะเดี๋ยวจะมีการแชร์
EP 3 EP 3นี่แหละ
พรุ่งนี้แล้ว
รอดู EP 3ซีนกระจกอุ้ย EP 3นี่กระจกเยอะมากเลยอะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นกระจกกล้องที่ใช้ถ่ายเนาะหรือไม่ว่าจะเป็นกระจกโทรศัพท์เนาะหรือว่าจะเป็นกระจกหน้าต่างกระจกหัวเตียง
แล้วก็ กระจก
กระจกหัวเตียงกระจกหัวเตียงเอ้ยห้อง 701เอ้ย
หัวเตียง ห้องไหน 701วะ
กระจกรถ กระจกอะไรอีกอะกระจกโทรศัพท์อีกกระจกนาฬิกากระจกตา
มีกระจกรถด้วยเหรอ กระ จกตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
โอเคครับผมเราไปกัน
EP 3นะครับ ใช้หูฟังด้วยนะ ใส่หูฟังกันด้วยนะครับ
ถ้าใครอยู่คนเดียวเนี่ย <coughs> แนะนำให้เปิดลำโพงดังๆครับ แต่ถ้าใครอยู่ในที่สาธารณะแนะนำว่า
ใส่หูฟัง
เพื่อปลดล็อกอะไรฮะ
skill หูทองคำ
กิ้ง นี่ฮะ
เอ้ยตอนนี้ทุกคนเริ่มเก่งแล้ว
นิ้วทองคำกันไปแล้วตอนเนี้ย
จากเรื่องแล้วนิ้วทองคำหูทองคำแล้วตอนนี้ทุกคนต้องเป็น แบบ
หัวใจทองคำ
เศร้าอ่ะทุกคนบอกว่า มาเล่นตลกกันทำไม spoil ไหม อีก จะอีกสิพี่ อะไรนะไม่เล่น
ขอบุญแต่ภาษาหน่อยครับ
หูทองคำ
หูทองคำเลยใช่ครับผม
72721มาจากไหนอะไม่ใช่เลข701 701คือห้องของห้องลับห้องแห่งความรักของ น็อตปั้นนะครับห้องแห่งความรัก
ตับทองคำ
ทองคำทำไมอ่ะ
อันนั้นไม่ทราบว่าแอลกอฮอล์หรือเปล่าที่ดื่มไปหรือน้ำตาที่เสียไปเหรอฮะ แล้วก็ EP จบเรามีดูกันในโรงด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกแล้วก็มาร่วมรับชมไปด้วยกันดีกว่า
ใช่ ใช่ นี่เขามีทำกิจกรรมแล้ว
วันนี้เล่นกิจกรรมสุดท้ายนะ
ใช่กิจกรรมวันนี้วันสุดท้ายใน
ใช่
Facebook แล้วนะครับให้ไปคอมเมนต์เขียนสิ่งที่ชอบว่าเพราะอะไรทำไมแล้วก็ไปล้ำไม่ใช่ไปร่วมลุ้นสิทธิ์กันดีกว่าครับ
ไปร่วมลุ้นใช่ครับผมวันนี้วันสุดท้ายนะครับมาเจอกับพวกเรา
ครับผม
เจ็ดทำไมทุกคน
พี่ลี่เขาขอหวย
701
This
only 701
yes is a secret room
Love Room หุ้ย
room relationship room
Secret Room Back Room อะ
ผมจะเปิดหัวไหม
เฮ้ยนี่มันพระอาทิตย์
ยัง
เยี่ยมมากเลยครับทุกคน
ในกิจกรรมแล้วครับ สุดยอด
ใช่ครับใช่แล้ว
แต่จริงๆพี่ผมยังใช้ไม่หมดเลยผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่อันนึงเหมือนกัน
ครับ
คือตอนแรกอ่ะ คือวันก่อนอ่ะเมื่อวาน
เดี๋ยวขอแกะชานมกินนะดูท่าเรื่องจะยาว
ผมอ่ะ เรื่องนี้จริงจังเลยคือผมอยากเล่าสู่อยากรู้ว่าพี่คิดยังไงเมื่อวานใช่ไหมผมอ่ะ หิวผมหิวแล้วผมก็เลยทัก
หิวอ่ะ
ค่อยอิ่มขึ้นมาหน่อยอะไรวะเนี่ยพี่หมายถึงเมื่อวานผมหิวใช่ไหมแล้วผมก็เลยแบบทักไปหาแบบป๊ารุ่นพี่คนนึงเนี่ย
เออ หุย
ทักไปบอกเขาแบบพี่ผมขอตังค์กินหนมหน่อยแบบขอตังค์กินข้าวชานมเขาโอนมาให้ผม
5 ล้าน
5 บาทที่ผมไม่
เฮ้ยทำไมเขาใจดีจังอ่ะ Amazing เนี่ยทุกคน
พี่เราช่วยผมคิดซิว่าเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างกับ5 บาท
เฮ้ย
พี่ผมรู้สึกว่ามันเยอะมันเยอะจนเราไม่รู้ว่าเราจะขอบคุณพี่เขายังไงพี่ว่าผมควรขอบคุณพี่เขายังไงดีแบบ
จริงเหรอ เดี๋ยวนี่
ทักไปดีไหมหรือว่า พี่รู้จักเขาเหรอ
รู้จักนี่เลย
พี่เขาเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวเลยนี่
เขาเป็นใครอ่ะ
ห้าใช่ปะนี่ผมไปคุยกับเขามาแล้วให้มา
ให้อีก50
เออ
เอาดี
สดเลยเออ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
เดี๋ยวบอกป๊าเขาให้
เดี๋ยวบอกป๊าให้ใช่ไหม
บอกป๊าเขาให้เออ
คอมเมนต์มานะครับใครอยากทานอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ นี่ผมบอกเลยว่าซื้อได้ทุกอย่างที่ทุกคนบอกแน่นอนว่า หรอ
นี่เป็นการแบบว่าขอตังค์ผ่านการไลฟ์แล้ว เมียขอตังค์ผ่านไลฟ์แล้วนะครับล่าสุด
แซวเมื่อวานทักไปแซวแบบป๋าทักไปแซวพี่เขาแบบพี่หิวข้าวจังเลยแล้วพี่เขาก็เลยโอนตังมาให้บอก5
โอนจริงโอนจริงโอนจริง
บาทเนี่ยหนูเอาไว้ใช้เวลาที่ไม่อยู่กับพี่แล้วก็ตอนไปกินหมูกระทะพี่เขาก็ค่อยเลี้ยง
เวลาแบบเผื่อคับขันไงเผื่อคับขันแบบว่าเก็บไว้เอาไว้ลงทุนเอาไว้ลงทุน
เขาเก็บไว้ จะได้สแกนได้ แต่ผมไปตู้พี่ผมกดไม่ออกคือตู้เขาไม่มีเหรียญใช่ไหม
ทำไมอ่ะ ทำไม
ก็ผมกด5 บาทก็ไม่ได้ก็เลยผมมีในตู้อีก15 บาทก็เลยกด20ก็ไม่ได้ คือตู้เสีย
5 บาทซื้อเต่าบินได้นะ
ใช่ก็เพื่อที่ผมเลยไปตู้ ATM กดตังออกมา5 บาทแต่กดไม่ได้
นี่อันนี้เอาอันนี้ไปเอาอันนี้
เอาใหม่ ทุกคน
ไปลงทุน
100แล้วนะตอนนี้ 100แล้วนะ
ตอนนี้มีทุนเท่าไหร่
ตอนนี้
55 บาท
55 บาทละ
โอเค 55บาท
นี่พี่ให้ผมมาอีก50ผมมี105 บาทแล้ว
ใช่ใช่ฮะอีก50ยังไง
ก็นี่ไง50เมื่อกี้พี่ให้ผมมา50นี่ให้อีก50
50 อ๋อโอเค
100 แล้วนะ
ให้ 50
เอาดีเฮ้ยมันเกินเฮ้ย 200
เล่นเวนี้เหรอได้ดิได้เลยทำตอนเป็นชั่วโมงเลย
เนี่ย
ทำได้ชั่วโมงนึง
งั้นผมเล่นเวให้พี่ยืมเอาไป50ก่อนเอาไป50ก่อน
ไป แบมือแล้ว
ขี้โกง เนี่ยครับวันๆของพวกผม
ใช่ครับซื้อนั่นได้แหละครับ5 บาท
ใช่ครับผมอันนั้นเรียกได้ว่ามีนมถั่วเหลืองอร่อย อะไรอย่างนี้
อร่อยอร่อยเฮ้ยนี่ที่ดูที่เมื่อวานนี้มีที่เราไปออกรายการ Headline News
อ่ะใช่ครับผมที่ไปออกสัมภาษณ์กัน
เป็นไงครับทุกคน skill วาดรูปของพวกเราพัฒนาขึ้นไหมครับ
ทีเด็ดผมบอกเลยว่าโหผมยังคือจริงๆผมบอกเลยว่าสุดท้ายวิชาศิลปะที่ผมเรียนได้เกรด4มาตลอดสุดท้ายก็ได้ใช้
พูดนะเซ็งเดี๋ยวเซ็งพูดนะทุกคนเตรียม
อ่ะอีกที
cap ตรงนี้ไว้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเทียบกับที่เซ็งวาดรูปนะมาเซ็งพูดใหม่อะไรนะ
ทำไม ก็คือผมเรียนศิลปะมาแบบเกรด4มาตลอดไงจนเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ใช้จนที่เราไปสัมภาษณ์เราได้ใช้พี่
วิชาวาดรูปอะไรนะ แล้วเป็นไง
เราได้ทำออกมาให้ทุกคนเห็น ไม่ควรเรียนตั้งแต่แรก แนะนำว่าควรหาอะไรที่
ของพี่
เข้าทางของพี่เป็นได้เรียนป่ะได้เรียนป่ะเป็นยังไงบ้างของเราเราลองเล่ามาสิ
ยังไม่ไหว เรามาเวอย่างนี้ดีกว่า
เป็นไงบ้าง
ผมใฝ่ฝัน
เฮ้ยอยากเป็นนักวาดรูปบอ
อยากเป็นมิ
<laughs> อยากบินได้
อยากวินได้ พี่ว่าอะไรไปนะ พี่ว่าอ๋อเซ้งวาดรูปอันนี้ให้พี่ที่พี่ใส่ชุดวิศวะถูกปะ
ใช่พี่เร็วพี่ตรงเนี้ย
แล้วก็อยู่ดีมีติ่ง วาดมาจะเป็นกระสือ
เสียงนี่ใครอ่ะ
ติ่งนี้มาจากไหน
ทุกคนคือ
ยากมากเลยนะเขาให้เวลาเราแค่30 วินะ
ใช่แล้วจริงๆถ้า1 นาทีผมบอกเลย
ถ้าเขาให้เวลาเราสัก1 ชั่วโมง
ก็ไม่ได้อยู่ดี
ว่าโอ้ยเพิ่งดีส่งยังไม่ได้ส่งเลย สนุกไหมครับเมื่อวานคลิป enjoy
สนุกครับสนุกที่ได้ไปกับพี่ฮะ พี่ๆครับ
พูดดีให้กินชานมหนึ่ง
<laughs>
แล้วก็เรามี recap ดีใจด้วยวันก่อน ทุกคนได้ ดูนะฮะ
Easter egg เป็นไง Easter egg ของพวกเรา
อีเซก
ที่เราได้สอดใส่
เราช่วงเห็นพวกเราอย่างนี้พวกเราก็มีสาระนะครับทุกคน
ลองเข้าสู่ช่วงสาระกันบ้างดีกว่า
เบ่งกล้ามทำไม
เรามีสาระเรามีสาระ
เฮ้ยแต่ว่า วันนั้นเราแบบเราจริงจังแล้วเราอยากให้ข้อมูลเราอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าซีนนี้เขาสื่อถึงอะไรถึงอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะอย่างที่บอกว่าบาง
ใช่
Easter egg หรือว่าบาง detail อ่ะพี่ชีวินก็บอกเรานะวันที่เราอ่าน recap เหมือนกันว่าแบบเอ้ยตรงนี้พี่แบบมีแอบใส่ไว้ให้ด้วยนะ
แต่ที่ทุกคนได้ฟังจะเรียกว่าจะได้เข้าใจมากขึ้น
ใช่
โอ้แต่ว่าตอนที่เราอัดอยู่นี้เสียงมีเสียงเข้าเทิร์นมากเลยนะ
ทุกคนอุ้ยอยู่ EP ไหนอ่ะ
มีเสียงเข้าด้วย
ใช่ทุกคนคือผมบอกเลยว่า
ฮึกเหิมมากฮึกเหิมมาก
จะมี sound จากด้านหลังเข้ามา
มีเขา ที่อัดเขามีคอนเสิร์ตอยู่
เซิร์งผมบอกเลยว่าเทิร์นมากวันนั้น
ใช่เขามีคอนเสิร์ตแบบโอ้โหเพลง
เขาบอกว่าแก้วนี้จะหมดหรือยังครับ คนแก้วแล้วพี่ครับ ขอชานมอีกหนึ่ง
วันนี้กินไป3แล้วนะ
3แก้ว
วันนี้พี่ไปกินใช่
ครับผม3แก้วโอเควันนี้ไปเที่ยวมานี่วันนี้ไป
3อะไรล่ะ 3 ลิตรเหรอ ตัดขาเลย
3 แกลลอนไง
ตัดขาเลย
วันนี้ไปกินข้าวมาเป็นยังไงบ้างครับผม
ใช่วันนี้กับโอ้ย
เป็นไงบ้าง
ถามเป็นพิธีกรเลยนะ
เข้าไปพิธีกรเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ ครอบครัวมาคุณ พี่แดดกับมีมา
มีเห็นว่า
ถามว่าเซ้งว่างไหมเซ้งบอกเซ้งไปเซ้งไม่ว่างก็เลยไปกินชาบูไม่งั้นจะกินชาบู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เขาแอบหลีไป
เอาไป
มันจะ300แล้วนะพี่
นี่ไงกินชาบู พอไหม
พอไม่พอ มันจะ4พี่ไม่เอาแล้วผมเกรงใจพี่500 600 600 600พี่ทุกคนคนดูเริ่มออกไปแล้วครับตอนนี้เหลือประมาณ20แล้ว เดี๋ยวเพิ่งถามพี่บิลลี่มาแต่วันนี้ฝนตกหนักมากเพราะว่ารถ
ใช่วันนี้ฝนตก
ติดแบบ
วันนี้ก็ไปเดินช้อปปิ้งกับครอบครัวเป็นแบบครอบครัว day อะไรอย่างนี้
ไปช้อปปิ้งมา อันนี้ก็อยู่กับครอบครัวครับ
แล้วคุณ อยู่บ่อกุ้ง
พงอ่ะ ไม่บอกกุ้งนอนทำงานแพ็คของครับทุกวันนี้เป็นลูปอยู่ตื่นนอนทำงานครับ
จ้าง
ผมกำลังรีบสร้างเนื้อสร้างตัวไงพี่จะได้สบาย
ทำไมฮะ เอาจะมาขอเหรอ
จะได้จ้างพี่มาอยู่กับผมทั้งชีวิต
เฮ้ย
ข้ามอะไรวะพี่
งั้นเอาไป50ที่คือที่ให้ไปเมื่อกี้นะคืนไปให้หมดเลย
เอ้ย จะเหลืออยู่ใบเดียวผมคือยังไงหมดอะ
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แล้วเกียมตัว
เนี่ยทุกคนดูตื่นเต้นนะฮะ
ผมก็ตื่นเต้น
พวกเราตื่นเต้นไม่ต่างกันเดินทางมาครึ่งเรื่อง
ไม่เราเรียก5ใช่ไหมถ้า5เราแบ่ง2 2 2 นี่อ่ะ 5เราแบ่งเลยแบ่ง2ปุ๊บ
ห้าแบ่งสองสอง สอง สอง
2เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราเหลืออีก3
ใช่แล้วเหลืออีกสาม
เท่ากับว่ายังไม่ครึ่งทาง
ยังไม่ครึ่งทาง
ถ้ากับหักไปอีก 1 ก็เกินครึ่งทาง
ทางไปอีกหนึ่ง
โอเค
เหนื่อยใจเนาะ เหนื่อยเท้าเนาะ
ไม่เราเห็น
ครึ่งทางแล้ว
ทุกคนเครียดไงคือเรา get ไงว่าบางคนเรียนบางคนทำงานบางคนเดินทางบางคนรถติดบางคนฝนตก
ครึ่งทางของคู่จิ้นใหม่เหรอ
คือทางของคู่จิ้นใหม่แล้วใช่ไหม
เข้าเลย
คือถ้า
เข้าเลย
เรามามอบเสียงหัวเราะไงใช่ก็อย่างที่ผมบอกว่าจะครึ่งทางแล้วเลยจะครึ่งทางแล้วเพราะว่าพอพ้น
ครึ่งทางคู่จิ้นใหม่ ใช่
EP 3ไปก็คือเลยครึ่งทางแล้ว ถูกไหมพี่ ข้อ 2 2ยังไม่ครึ่ง
ความพีคความแค่หมดสาระ
เปลี่ยนแล้ว โอเคความพีคมาเรามา
ไอ้ความพีคเอาจริงตอนที่เราเห็นนะเราดูอะโอ้โหมันขึ้นแบบ ด้วย dialogue อะไรต่างๆเงี้ยใครที่เห็นได้เห็นใน ตัวอย่าง spot EP ต่อไปเงี้ยโอ้โหคำพูดเริ่มแบบเหมือนตอนเนี้ยน็อตกับปั้นอะเริ่มแบบเปิดใจกันแล้วก็แบบจับมือที่จะแบบพร้อมสู้กับทุกคนอะไรเงี้ยและคิดดูดิ
ครับผม
อะ
ครับผมไปต่อ
ทำไมล่ะ spoil ไปอ่ะ
ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่มี
อะไรพร้อมสู้กับทุกคนจริงๆก็คือเหมือนว่าเขาก็แบบ ไม่มีเรื่อง conflict กันแล้วอ่ะ
ใช่เปิดหมดแล้ว
ใช่แล้วรอดูว่าน็อตปั้น แบบ fighter จะเป็นยังไงฮะรอดูโอ้โห
ผมจำได้จริงๆว่าในบทอ่ะยิ่ง EP 3-4 ขึ้นไปอ่ะ กราฟมันแบบอย่าง1-2ก็คือสูงแล้วนะผมรู้สึกว่า3อ่ะเรื่องของอารมณ์มันพลิกแบบ
อันนี้มันชันมากเลยอ่ะมันแบบว่าชันแบบ
หายใจได้ไม่ทั่วผมรู้สึกแบบ
เป็นไร
หายใจไม่ทั่วไงดูแล้วแบบมันลุ้นอ่ะทุกคนพอมัน ไม่
ตอนจบ EP 3
เป็นยังไง
ไม่แบบ ให้มาจัดการพวกเราเลยให้มาจัดการ
พี่บิลลี่นะครับ ผมเห็นแล้วนะ
เราดู EP 3จริง EP 3 อย่างนี้เลยแบบนี้เลยอ่ะ
จริงจริง confirm
อย่างนี้เลยแบบ น้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
ขอโทษครับ
EP 3จริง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 
เราติดตามกันนะครับพรุ่งนี้ครับผม
ครับ วันนี้กี่โมงนะครับ
พรุ่งนี้เรามีให้ดู2แบบกันเลย
โอ้สองแบบเลย
คือแบบ3 ทุ่มก็คือ Director Cut แบบมีซีนพิเศษพิเศษหรือว่าซีนอารมณ์เดือดๆเลยแต่ว่าแบบ 5 ทุ่มเนี่ยก็คือดูได้ปกติเหมือนกันเลยเข้าใจได้เหมือนกันคือดูได้ทั้ง2
ใช่ ใช่ ใช่
part
อยากให้ดูเวลา5 ทุ่มนะ
ใช่ครับผม
ได้ดูรอเวลา5 ทุ่มพร้อมกันแล้วก็ใครอยากดูแบบซีนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูแบบ Director Cut ได้นะครับผมพรุ่งนี้เราก็มีปั่นเทรนด้วย
Director Cut ได้ฮะ ใช่
ใช่ปั่นเทรนเวลาเดิมครับผม5
เวลาเดิมไหมฮะ
ทุ่มนะฮะ กับ War by EP 3นะครับรออัปเดตนะครับผมพรุ่งนี้ คือสนุกมากเลยตอนดูตอนที่แบบปั่นเทรนคุยกับพี่ๆอ่ะ แล้วแบบแล้วเดี๋ยวนี้แบบพี่ๆเริ่มแบบมีมีมแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็
แคปบีมลงแล้วแคปบีมลงแล้ว
มีมาแล้วผมชอบมากเลย ขอเยอะๆเลยนะครับขอเยอะๆนะฮะ ขอมีมคนนี้เยอะๆเลยนะฮะ
มีผมน้อยครับมีผมน้อยครับ
น่ารักครับผม มี
แล้วก็ที่สำคัญ inter fan ยังไง
ครับผม inter fan
inter fan ผมก็วนมาช่วยกันทำมาหากินอยู่ไง
อ๋อโอเค
ทำมาหากิน
inter fan นะครับสามารถ
inter fan ครับผม
รับชม for inter fan you can watch us
อย่า
on YouTube channel ASP at 3 p.m.
เลย
Thai time
อูหนังไอ้ถ้อยน่ะก็หอถ้อยน่ะซาเตียมซาเตียมอ่ะหรือหอถ้อยใจASP
โอเค
หอถ้อย 这个哈啊来了ครับผมประมาณนั้นครับ
是啊，我by new shipper 是好看
เสีย
好看
อีตาซื่อ
好看
อูเตาลี่อูเตาแล้วอูเตาลี่อีไอหอนั่งแล้วก็
好看very good
หอนั่ง ห่าวข้านเสื้อ
很好看
เหินห่าวข้าน 对对对
很好看吃饭了吗？
吃饭去了你呢你呢你呢去了吗？
<laughs> 我吃饭了吗？
<laughs> 我叫什么名字呢？
เอาละทุกคนพรุ่งนี้เฮ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวเราต้องมีคุยกับพี่ชีวิน ในเวลาเดิม
ครับ
หน้าเมื่อกี้คือแบบว่า
ครับ
ไม่หานเนาะ
ไม่หานะ
ไม่หานพี่ชีวินดูอยู่
ครับ หานไปสิ
ไม่หานเลย
พี่ก็บอกไปสิ
ไม่หานเลยพรุ่งนี้เรามีเวลานัดเวลาเดิมนะครับก่อนดูวอลบายนะครับ
ผมขับไป ครับ
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมก่อนซีรีส์มาแล้วครับมาพูดคุยกับพวกเราแล้วก็จะมี
ใช่แป๊บนึงฝนหยุดยัง ฝนหยุดแล้วครับทุกคนตอนนี้ใครที่ยัง
ครับ ครับ
ใช่ครับพี่วิลลี่พูดถึงไหนแล้วนะ
ครับ จบแล้วครับ
จบแล้วใช่ไหมก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับผมแล้วก็คืนนี้ใครยังไม่ถึงบ้านก็ขับรถเดินทางปลอดภัยสำหรับใครที่ถึงแล้วยังไงดีครับ
ครับผมเจอพรุ่งนี้ ขับรถเดินทางปลอดภัยนะ
เหมือนกันนะครับผมอะไรเนี่ย
ขับรถ
แป๊บนึงอีกทีใครที่ยังไม่ถึงนะครับเดินทางขับรถปลอดภัยนะครับส่วนใครที่ถึงแล้วยังไงนะครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้ จริงแล้วก็เปิดช่อง
ขับรถเดินทางปลอด
YouTube ด้วยครับผมเปิด AIS Play นะครับดู War of Y คู่จิ้นใหม่ย้อนไปตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 2 เลยนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับไป EP 1 EP 2 ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดู EP 1 EP 2 นะฮะ
แต่ถ้ายังไม่เข้าใจอีกไปดูแอบหลงรักกันได้อีกนะ
เฮ้ย ฮะ
เผื่อใครแบบคิดถึงไงตัวละครสั้นนะสองแบบไปย้อนดูได้เลย
ยังไงนะยังไงนะเป็นนะสามารถรับชมแอบหลงรัก
พี่คือจริงๆถ้าให้ผมพูดนะก็
โต๊ะ
ครับผม
<laughs>
YouTube Idol Factory ครับทุกคนเรามีตั้งแต่ EP 1 ยัน 14 แล้วก็มี Special EP ด้วยบอกได้เลยว่าให้ดูหาคิดถึงแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
War of Y แล้วก็มีให้ดูใน
ใช่
AIS Play นะครับผม
ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้ยังไงครับพี่บิลลี่ เสียงเราเบาไปไหม เราเบาแบบเราเบาเหมือนเราเกรงใจยังไงนะ
กระเป๋า
ยังไงนะ
วันนี้นะครับ
ครับ
ลากลับมาใครเร็วกว่ากันนะ
แม่เดี๋ยวเราเตรียมกันเดี๋ยวเตรียมกัน
จัดอ๋อ ทุกคนครับ
ครับ
ฉลามมาชอบนับคุณแต่ผมมาชอบคุณครับ
คุณงับอะไรของคุณครับ
เทคสองครับ
เทคสอง
ครับฉลามมาชอบงับคุณครับ
ครับผมลากลับมานะครับทุกคนรู้ไหมครับอะไรเร็วกว่า
แล้วให้กูเล่นฉลามงับทำไมวะ
ก็เพราะผมชอบงับคุณไงครับ
<laughs> อะไร
สวัสดีครับไปพบกันใหม่ครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
ซียา
บ๊ายบายบ๊ายบายฮะ